วันนี้เราจะไปตกหมึกกันนะครับ เอาคายักออกไป แถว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 เนี้ยเราจะลองไปหาดู
หน้าที่พักนะ
เป็นการตกหมึกครั้งแรกในชีวิตไม่เคยตกหมึกเลย เราจะมาลองดูว่าวันนี้จะได้หมึกหรือเปล่า
ไม่เหยื่อ
ไป
เขาอยู่ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ได้หมด ไปเปล่าไปเร็ว ไปเร็วมาเนี่ยมา
เมื่อเช้าคือฝนตกหนักมากเราก็เลยไม่ได้ออกมากัน
ใช่ เมื่อเช้าฝนตกหนักมากไม่รู้ว่ามันจะมีปลาหมึกหรือเปล่านะวันเนี้ย เพราะผมก็ไม่เคยตกด้วย ตรงนี้แหละ เราจะตกกันตรงนี้ ไอ้ตัวเนี้ย โอ้ย ว้าว ว้าว เออ ว้าว ไอ้เหี้ยยาวดิเอามาดิหันหน้ามาดิหันหน้ามา
หายัง
โอ้ได้แล้วนะครับปลาหมึก เว้ย
ให้มันพ่นก่อนนะ พุ่งใส่หลังกู
โอ้ยนี่เลยมันยังไม่ยิงดำๆด้วย โอ้ย
มันยิงยัง
ยัง ตีไปที่ตัวเองตีตอนแรกอะ
จำไม่ได้
ฮะ
จำไม่ได้แล้วแต่แถวนั้นน่ะไม่รู้มุมไหน
เพราะมันถ้ามันมีฝูงอยู่มันจะมีฝูง ไม่โดนไม่โดน
นี่ยังหันหน้ามานี้เลย ไม่ยิงขนาดนั้นอ่ะ
เอ้ย โดนแล้ว โดนแล้ว โดนแล้วครับ
โดนตาหรือโดนอะไรวะน่ะ
โดนปลาหมึกแล้วตัวแรกในชีวิต อุ้ยอุ้ย โอ้ย
เราให้ปลาหมึกเป็นอย่างนั้นนะ
เออมันพุ่งมาสู้อ่ะดู
หรอ
ผมโดนแล้วอย่าหลุดนะ โอ้ย
ปลาหรือเปล่าวะ
เขาต้องทำยังไงอ่ะ ปิดเบรกเหรอ
ปลา
เอ้าปลาเก๋า
เอ้ย
เหี้ย เอามึงเรียกปลาเก๋าอะครับ หนักเลยครับปลาหมึก
กูก็ เอ้า
ครับ
เอาไปด้วยเหรอ
ดู เออ เฮ้ย กล้องไปโดน โอ้ โหผมได้ปลาหมึกแล้ว โอ้ตัวแรกในชีวิตถ่ายรูปให้หน่อยสิ นี่นะครับแต้มที่สอง
เฮ้ย
นี่นะครับผลงานเราเดี๋ยวเรามาดูผลงานกัน